สวัสดีครับ DEMNMEE เองครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon Untamed นะครับ ก็ไปเจอมาตาม YouTube นี่แหละ มีคนเล่นไว้นะครับสำหรับแฟนโปเกมอนเนี่ยพลาดไม่ได้ เพราะว่าเขาว่ากันว่าภาคนี้เนี่ยทำดีจริงๆนะ คือทำดีมากนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะดีอย่างสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าตัวเกมนี้เป็น demo นะครับ ก็ไม่ใช่เกมเต็มเนาะ โอเค เริ่มแรกก็ไม่มีอะไรฮะ ศาสตราจารย์ เรียกมาเจอ โอเค เราก็ได้เลือกเพศก่อน เราเป็นผู้ชายแล้วกันครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ศาสตราจารย์ก็จะฝากโปเกมอนไว้กับเรา3ตัวนะ ซึ่งก็เป็นโปเกมอนเริ่มแรกของเรานั่นเองครับ ก็จะเป็นน้องๆธาตุพืชธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ซึ่งเราก็จะได้วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เลือกน้องๆมาเป็น นี่กด normal ความยาก normal ไปก่อน เร่งนิดนึงนะครับ ก็วันหนึ่งจะได้เลือกน้องๆเนี่ยเป็นคู่หูแน่นอน โอเค ชื่อก็ตาม step ครับเดมี โอเค เอ้ย เกินมาตัวหนึ่ง โอเคครับ ให้เลือกว่าเป็น he หรือ him โอเค ซึ่งผมรู้สึกว่าโปเกมอนตัวภาคนี้เนี่ยคือเขาก็จะเป็นโปเกมอนที่เขาเรียกว่าสร้าง โปเกมอนขึ้นมาใหม่เลย นะครับทำทุกอย่างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ2อาทิตย์หลังจากนั้นนะครับ ก็เราโดนปลุกนะ ให้มาบอกลาศาสตราจารย์เซบะนะครับที่ข้างล่าง โอเค เราจะเจอพ่อเรา โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไม่ได้สนใจในเรื่องมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็เรามาดูเรื่อง gameplay แล้วก็โปเกมอน ตัวนี้ดีกว่า ภาคนี้ดีกว่าว่าเขาทำออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วน่าสนใจอะไรมากน้อยแค่ไหนมาดูกัน โอเค เหตุการณ์ข้างนอกก็ไม่มีอะไรครับ เราโดนปลุกมาเพื่อให้มาบอกลาศาสตราจารย์นะ แล้วก็เขาน่าจะให้เราตามหาโปเกมอนเขาบอกโปเกมอนของเขาเนี่ย มันหนีไปหลบอยู่ที่ไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะครับ โอเค ตอนนี้ก็คุยกัน โอเค เขาก็จะบอกนะครับว่าตัวแรกเนี่ยไอตัวธาตุพืชเนี่ยชอบหลบอยู่ที่แคบๆนะครับ ส่วนเควสลิวตัวไฟเนี่ย ก็จะ หนีไปอยู่ไกลจากผู้คนเพราะไม่ค่อยชอบนะครับผู้คน ส่วนตัวพอไซต์หรือว่าตัวธาตุน้ำเนี่ยชอบเล่นน้ำโอเคแล้วก็เจอตัวแรกละ ชอบอยู่ในที่แคบๆก็จะเจอน้องออกมา น่ารักนะทำ sprite ทำแบบพิกเซลของน้องแต่ละตัวได้ดีมากนี่ไงครับ เจอแล้วน้องพอไซต์เล่นน้ำอยู่ โอเค น่ารัก แล้วตัวสุดท้ายไม่รู้ไปอยู่ไหน น้องไปอยู่ไหน ตรงนี้ยังไปไม่ได้นะครับ นี่น้องอยู่นี่ อ้าววิ่งหนี ตาม ไล่ต้อนไอ้น้องนี่ไป รู้สึกว่า setup มาสวยมากนะ setup ดูเป็นเมืองแบบ มีความลาตินลาตินหน่อยนะ ชอบชอบชอบถูกใจ มาดูกันว่าตัว gameplay เนี่ย จะเป็นยังไง ก็จับน้องๆมาได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้แล้วเนี่ยพอเราจับน้องๆได้ เขาก็จะน่าจะให้เลือกโปเกมอนตัวแรกของเรานะครับ โอเค คุณพ่อก็ออกมาล่ำลาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ running shoes มาด้วยครับ รองเท้าไว้สำหรับวิ่ง โอเค วิ่งได้ละ ต้องไปหาศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์อยู่ไหน ไม่น่าใช่ แลบของศาสตราจารย์ครับ วันนี้เราน่าจะได้เลือกโปเกมอนตัวแรกนะ โอเค ขออนุญาตข้ามเรื่องไปก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้น่าจะคุยกันยาวอยู่ นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไร ข้ามๆไปก่อน โอเคครับ ตรงนี้เราก็จะน่าจะได้เลือกโปเกมอนของเราแล้ว โอเค ได้เวลาแล้วที่เราจะสร้างสัมพันธ์กับน้องๆ แล้วก็ได้เลี้ยงน้องๆโปเกมอน3ตัวนะ ก็จะมีโมลูคอตต้าเป็นธาตุพืชนะครับ แล้วก็เควสซาริวเป็นธาตุไฟ แล้วก็น้องพอไซเป็นธาตุน้ำ เลือกไม่ถูกเลย เอาเป็นธาตุไฟแล้วกัน นะเพื่อความร้อนแรง เราก็ได้โปเกมอนธาตุไฟมานะครับ แล้วตั้งชื่อว่าอะไรดี ดุกดุย ตั้งชื่อว่าดุกดุยแล้วกัน เพราะว่าดูน้องมันขยับมันดุกดุยดุกดุยดุกดุยดี โอเค เรามีดุกดุยแล้ว โอเคครับ ก็ทีนี้ก็พร้อมจะออกเดินทางนะ หลังจากที่มีน้องดุกดุยนี่ไง To bring ดุกดุย with your at first partner ก็จะเป็นนี่น้องออกมาด้วย น่ารัก แล้วไอ้นี่มันเหลี่ยมนี่ไง มึงเหลี่ยมกูไง แล้วมึงก็เอาธาตุน้ำมาสู้กับกู แล้วก็จะได้สู้กับมัน โอเค ไม่น่ายากครับ สู้ครั้งแรกก็เป็นไปตามเกมโปเกมอนทั่วไป ก็น่าจะได้ซัดกับไอ้หมอนี่ซะหน่อย น้องพอไซส์ธาตุน้ำนะครับ อยากเห็นน้องๆแบบร่างต่างๆแล้วว่าโอ้โดนตีก่อน มาครับเราตีอย่างเดียว โอ้มันใส่อย่างเดียวเลยว่ะ มันไม่ลด defense มันไม่ทำเลยเลย เราน่าจะแพ้ปะเนี่ย เฮ้ย มึงใส่อย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย เบาดิ เอ้า สู้ไม่ได้ครับ เอ้า เราไปแพ้เขาเฉย โอ้โห ปวดหัว เริ่มมาก็ลางไม่ดีแล้ว ลางไม่ดีอีกแล้ว แพ้ โอเค ทีนี้ก็น่าจะของจริงแล้วฮะ น่าจะได้ออกเดินทางแล้ว โอ้หยุดคุยก่อน เบื่อ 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 จะไปแล้ว ได้โปเกเด็กมาครับ โอเค โอเคได้ 10 Pokeballs ไว้จับน้องๆนะ โอเคครับ เท่านี้เราก็พร้อมที่จะ ออกเดินทางจริงๆแล้ว บอกว่าพูดคำว่าพร้อมจากเดินทางหลายรอบแล้วไม่ได้ออกเดินทางสักที โอเคครับ แล้วก็จะมี quest ที่เราต้องทำ โอเค เราสามารถดู quest ได้จากตรงนี้ปะ ดู quest ได้ไง โอเค ดู quest อ๋อมีวิกิด้วยนะ มี quest ได้จาก Objective to San Carigo ต้องไปชนะยิมที่ซานเซริโกครับ โอเค ไม่ยากไม่ยากมีน้องๆวิ่งอยู่นั้นด้วยเป็นตัวหนู อะไรไม่รู้ ไว้เจอกันในหนู ได้เวลาแล้ว แม่โทรมาแน่ๆ นั่นไง แม่โทรมา ก็บอกว่ายินดีด้วยนะครับ ที่จะได้ออกเดินทางแล้ว แล้วก็ กลับมาหาแม่บ้างนะครับ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะออกเดินทางแล้ว น่าจะเป็นป่านี้ที่เรายังไม่ได้ไป โอเค เจอกันอีกแล้ว เอมิลิโอ ก็มาบอกนะครับว่ามีโปเกบอลให้จับ แล้วก็ได้โปเกไฟโออะไรอะ โปเกไฟโอ Heal your party recharge at the Pokemon Center Control บวก Auto Heal to activate in party menu ก็คือเป็นน่าจะเป็นแบบที่ไว้ heal โปเกมอนทั้งทีมนะ ซึ่งก็น่าจะใช้ได้จำกัดครั้งนะครับ เพราะต้องชาร์จแบตที่ Pokemon Center โอเค ก็น้องไปแล้ว โอเค เราก็ได้เวลาหาโปเกมอนตัวแรกครับ โปเกมอนตัวแรกที่เจอเป็นซันเคิร์นนะ ไม่รู้ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นคืออะไร แต่ว่ามาถึงเราจัดน้องก่อนครับ สังหาร ผมตั้งเป้าว่าเกมนี้เนี่ยจะเน้นจับแต่โปเกมอนที่เขาเรียกว่าที่ไม่เคยเห็นนะ เป็นโปเกมอนใหม่ที่สร้างขึ้น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง นี่ไงน้องปากูน่าเวล2เวล2เอง นะขอกระทืบให้พอใจก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวก็ฟาร์มน้องไปด้วยครับ แล้วก็อาจจะจับน้องๆตัวใหม่ๆบ้างปาคูน่าเองก็น่าจะอีกเป็นตัวหนึ่งที่เราจะจับไป โอเค แต่ขอน่าจะเวลเยอะกว่านี้นะ ขอเวลเยอะกว่านี้หน่อย เวล2มันรู้สึกมันน้อยไป โอเคครับ กระทืบน้องให้สนุกสมใจก่อน โอเค ช่วงนี้ขอฟาร์มก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเจอกัน แล้วฟาร์มไม่ทันไร มาเจอน้อง น้องท้าสู้ ตอนนี้เวล6แล้วครับ เราได้เรียนท่า Ember มาแล้ว อู้ เรนเนอร์ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น เฮ้ยอ๋อตายกูตาย โอ้ชนะมาได้ โอ้ level up เวล7ครับ โอ้ เกือบตาย โอเค น่าจะต้องถึงเวลาที่เราจะใช้สิ่งนั้นแล้วฮะ โปเกไวอลของเราอยู่ไหนวะกระเป๋า ไม่มี potion ไม่มีอะไรใช้เลย โอ้เศร้ามาก อ่ะ ได้เวลาใช้1ชาร์จ ใช้ให้หมด เรียบร้อยครับ น้องๆได้รับการ heal นี่ได้เลย ถ้าเป็น potion จะโกรธมาก โอเค โปเกบอลแล้วไป โอเค ก็เดี๋ยวมาตามหาโปเกมอนคู่หูเราคนที่2น้องตัวนี้เวล2เหมือนเดิม ดุกดุยจัดการมัน ดุกดุย เวล2มันน้อยไปอ่ะ ขอสักเวล3เวล4ได้ปะ เผาน้องไปก่อนครับก่อนนี้ฟาร์มไปก่อน แต่ว่าเขาออกแบบโปเกมอนมาได้ดีมากนะ ผมชอบ ความแบบ ออกแบบมาได้แบบ นึกว่าเป็นโปเกมอนที่ออกมาจาก official จริงเลย เลดี้บาร์ เป็นธาตุแมลงก็โดนเผาไปตามระเบียบไป แตก อ่ะต้องคงจะต้องรีบจับน้องสักตัวละ เอาแล้วมาเจอ ตัวเอมิลิโอครับ อ่ะ ก็เจ้าตัวก็บอกว่าจะไปสู้ยิมแล้วมาเจออะไรนี่ อะไรครับเนี่ย เอ้ย นายน่ะเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหม เห็นมี Monster Ball เต็มหมดเลยต้องเป็นเทรนเนอร์แน่ๆ มีไอ้พวกใส่หมวก แล้วก็พูดมาก ไอ้พวกแก๊งพูดมากเนี่ย Who think they have the right to patrol the hacienda just because their boss own most of it ก็คือเหมือนมีอันธพาลเข้ามาบุกเมืองนะครับ แล้วก็เหนื่อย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  แล้วก็น่าจะโดนขโมย plan เหมือนโดนขโมย plan การสิ่งประดิษฐ์ของ Crop Master ไป โอเค ก็คือเหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือ มีไอ้พวกแก๊งอะไรไม่รู้ก็เหมือนตามโปเกมอนทั่วไปที่จะมีพวกแก๊งอะไรพวกนี้ นะครับ ที่เข้ามา ยึดเมืองล่าสุดขโมยแปลนไอ้นี่ไปแล้วของสิ่งประดิษฐ์ไป เพราะว่าบอสไม่ถูกใจบอสบอกว่าจะมาสร้างของพวกนี้ในเมืองของฉันไม่ได้ แล้วกูจะได้ สู้ไม่ได้ เพราะน้องเหมือนอยากจะ double battle นะครับอุ้ยเจอแล้วนี่ไง แต่น้องเวล2เอง มา จับซะหน่อยดีกว่า tackle อย่าตายนะ โอเค น้องไม่ตายครับ น่าจะได้คู่หู ตัวแรก มาแล้ว มา น้องเรนเนอร์ เราก็ได้คู่หูตัวแรกมาแล้วครับเรนเนอร์ โอเค น้องชื่ออะไรดี โรดรันเนอร์ โรดรันเนอร์ครับน้องปี๊บปี๊บ โอเคเราก็น่าจะต้องฮิวน้องซะหน่อย เพื่อให้น้องได้ ต่อสู้ได้นะแต่น้องเวล2เองอ่ะไม่ชอบเลย ทำไมแถวนี้มีแต่โปเกมอนแบบเวลน้อยๆอ่ะนี่จะได้สู้แล้วครับ เรามีโปเกมอน2ตัวแล้ว เป็น double battle อ่ะกูอยากจะรู้ว่ามึงจะกี่เวลมึงจะเวลเท่าไหร่ โอ้โหเวล4กูจะชนะมึงหรือเปล่าก่อนอันดับแรกอ่ะไฟเผาไอ้ตัวนี้ไป ส่วนน้องตีตัวนั้น ป้าบ แทบไม่เข้า ตายแล้วมั้งยังโอ้โหโดนลุมทีโดนลุมกระทืบฟาเบเบ้ไปก่อน Quick Attack ซัด ป้าบตายไหม เราก็ซัดฟาเบเบ้ต่อเวล8แล้วครับ น้องเวล3เวล4โตเร็วโตเร็วโตเร็วพ่นไฟใส่ อย่าเพิ่งตายมึงอย่าฆ่าน้องกูโอเค เราก็พ่นไฟใส่ครับส่วนตัวนี้ Quick Attack สวยๆ เรียบร้อยชนะมาได้ น้อง level up รัวๆน้องได้ท่าจิกมาแล้วฮะ โรดรันเนอร์ โอเคระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องไปทำ quest แล้วนะแต่ขอแวะก่อน ตัวนี้เวล3เจอแล้วลูกดุยชนมันอย่าตายอย่าโอเค นี่เราก็จับน้อง น้องปากูน่ามาครับ รู้สึกว่าโปเกมอนภาคนี้นี่เราสามารถตั้งชื่อน้องใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยว ถ้ามีคอมเมนต์นี่เดี๋ยวให้คอมเมนต์ประกวดตั้งชื่อน้องนะครับเดี๋ยวจะไปไล่อ่านคอมเมนต์ ต่อตัวนี้แล้วกันตัวนี้น้องหนูตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ ใครผ่านมาเห็นก็แวะมาตั้งชื่อให้น้องได้นะครับโอเคเราจะไปทางนี้นะ โอ้เป็นโปเกมอนแมลงนี้ก็เสร็จเราครับเราเป็นโปเกมอนไฟเราจะเผาให้ราบคาบ โอ้น่ารักจังตัวอะไรนี่มินิเมโล น่ารักจังน่ารักจังเผาแม่งเลยนี่แน่ อู้น้องโอเคครับตัวต่อไปเป็นตัวอะไร เฮ้ยได้เดี๋ยวถ้าได้ท่าจิกมาด้วย Lady Bar Lady Bar อันนี้น่าจะสอนเกี่ยวกับ นี่ครับระบบ auto heal โอเค Lady Bar น่าจะแพ้ธาตุบิน เรามี Road Runner เวลอะไรวะเวล5แต่สู้ได้สู้ได้สู้ได้ นี่เรามีท่าจิกครับป้าบ แคคเคิลไม่ตายไม่ตายอย่าเพิ่งตาย จิกเข้าไป ได้เวล เวล6แล้วครับ โอ้ยเวล7โอ้ยเวล8ยัง โอเคชนะมาโกมาได้ครับโอ้ชื่อโคตรจะแบบออกแนวแบบสเปนหน่อยนะ ออกมีความสเปนเล็กน้อย ทีนี้ เราต้องไปไหนต่อบ้านนี้มีคนไหมครับ บ้านนี้ไม่มีคน หน้าที่ ของเราน่าจะไปจัดการแต่เจอตัวอะไรไม่รู้ เจอฮูดฮูด โอเคเผาครับเจออะไรก็เผา ฟอร์ไซท์ ศึกษาเรา แล้วก็กัดจิกซะหน่อยเรียบร้อยครับ ดุกดุย ทำหน้าที่ได้ดี ไอ้ลุงคนนี้ยังไงนี่ ลุงตกปลานะครับแล้วก็ได้นี่ไงว่าแล้วโอรส ทีนี้เราก็น่าจะสามารถตกปลาลองตกปลาดีกว่าเผื่อเจอน้องๆคู่หูคนใหม่ นะลองตกปลาซะหน่อย register ไว้ แล้วกดใช้ไง เฮ้ยมาแล้ว เจอตัวอะไรครับ อ๋อ ดิวไปเดอร์ตัวนี้รู้จักอยู่แล้วน้องเป็นแมลงนะโดนจิกแรงครับ โอ้เจ็บเจ็บเราเจ็บเราสู้โปเกมอนน้ำไม่ไหวเจ็บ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  เจ็บเจ็บไม่มีอะไรครับ อยากได้โปเกมอนใหม่ๆมากกว่านะ ก็เลย ทุบน้องไปก่อน อุ้ยโหสลับน้องได้ด้วยเพิ่งรู้ โอ้เอานกรันเนอร์มายืนมาเดินด้วย อะไรเนี่ย เราต้องกดอะไร ถ้าเราจะใช้ไอ้นี่อีกครั้ง นี่ไง มาดูกันครับว่าเราจะเจอโปเกมอนตัวใหม่ๆบ้างไหมเจอแต่ตัวเดิมๆผมเวล9เลย สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวไปละ อ๋อสลับน้องตรงนี้ น้องจะ เขาเรียกว่าอะไรน้องจะมาเป็นตัวสู้ตัวแรกให้ด้วยนะครับ โอเคตรงนี้อะไรนี่ พืช ไม่น่าจะเจอโปเกมอนป่ะตรงนี้เฮ้ยหรือเจอวะ ลองเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ เผื่อเจอน้องๆบ้างผมไม่เจอเลยวะแสดงว่าตรงนี้นี่ไม่เจอโปเกมอนนะครับ โอ้ยหยุดเจอน้องก่อนหุ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยคาเฟ่คาราชา ตัวอะไรไม่รู้โอ้ใช้ไฟฟ้า อุ้ยอย่าตายโอเคจับเลยครับ ขออนุญาตจับ เอ้าน้องไม่ให้จับโอ้กูตายก่อน กูตายก่อนแล้ว โอเคได้น้องมาครับคาเฟ่คาราชา โอ้ โอเคครับ มาช่วยกันตั้งชื่อน้องครับคาเฟ่คาราชาไม่มีชื่ออ่ะ มา สู้กันอีกรอบนึง เราพวกนี้น่าจะขโมยแปลนสร้างสิ่งประดิษฐ์ไปนะครับ โอเค ทีนี้เราใช้ไฟเผามัน แล้วก็จิกใส่ตัวนี้ฆ่าทีละตัวครับ โอเคตายหนึ่งตัว แตกหนึ่ง เวล10ครับน้องเวล8สวยแซนทูม เอามาแซนทูมครับ ได้ท่าใหม่มาเป็นธาตุดินนะ เอาเห่าออกแล้วกันไม่ได้ใช้เห่ามาก โอเคพ่นไฟใส่แล้วเราลองใช้เลยครับแซนทูม เอาอ๋อใช้กับธาตุบินไม่ได้ลืมไป น้องใช้ธาตุจิกแทน โอเคเผาเรียบร้อยครับ เท่านี้โอ้น้องโตเร็วเหมือนกันนะ แก๊งอีออนนะเมื่อกี้เห็นชื่อ โอเค ไม่มีอะไรน้องๆก็หนีไปแล้ว น่าจะต้องเข้าไปข้างใน โอเคมีลุนป้าป้าด้วยเราต้องไปหาใครเอ่ย ห้องนี้มีใคร โอ้ ได้ repel ไปครับ แล้วมัน fast forward ให้ด้วยเนี่ยทำไงเนี่ย นี่ไง หยุด fast forward แล้ว โอเค เล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ ข้างบนนี้เจอใคร ไอ้ลุงนี่เหรอ นี่เหรอครับ master ฮะ อ๋อ โอเค ก็คือลุงคนนี้บอกว่าเขา พยายามสร้าง สิ่งที่ heal โปเกมอนได้ เราก็ตอบไปว่า เฮ้ย สิ่งที่ heal โปเกมอนมันมีอยู่แล้ว ก็คือ potion นางก็ตกใจใหญ่ก็ให้ potion มาก้อนหนึ่งโอเค เรา heal ก่อนครับ น้องจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ เผื่อได้เจอการต่อสู้อีก heal มาก่อน โอเค แล้วก็ต้อง คงต้องไปฝึกน้องๆ ไอตัวใหม่ๆบ้างครับ โอเค นี่สินะ Crop Master นายเป็นใครน่ะ ก็เหมือนกับว่า ไอ้ตรงผลผลิตของ เกษตรกรท่านนี้นี่รู้สึกว่าจะลดน้อยลงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เหมือนว่าอยู่ๆก็จะโอ้ได้ quest มาใหม่นี่ มันจะได้ quest มาใหม่นะ ลองดู quest ก่อน quest objective โอเค นี่ไง stolen invention plan คืออะไร Find the stolen crop master plan โอเค hungry visitor นี่ไงครับ เหมือนกับว่า พืชผลเนี่ยจะถูก ขโมยไปหรือว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ต้องไปหาคำตอบว่าหายไปได้ไง โอเค น่าจะไปทางนี้นะ นี่ไง Hacienda Field โอเคครับ แล้วเราจะหุ้ยอะไรวะนะ ตัวอะไรไม่รู้ เราจะรู้ได้ไงว่าต้องไปทางไหน โอเค อ้าวเฮ้ย เจอโปเกมอนด้วยในนี้ เจออะไร ตัว พัมคาบู มันเป็นธาตุอะไรวะ ใช้ธาตุจิกไปก่อน อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเหมือนจะเป็นธาตุผีนะครับ ผีกับแมลงหรือผีกับอะไร ผีกับพืชป่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ เราก็จะไม่สนใจจะจับน้อง เฮ้ย หรือว่าผมทำแบบนี้ดีวะ ผมเอาน้องตัวเนี้ยมา แล้วก็ switch out เพราะตรงนี้เหมือนกับว่าโปเกมอนจะเวลค่อนข้างเยอะ อุ้ย น่ารัก น้องตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ น่ารัก โอ้ย โดนดูด อย่าตายนะ อุ้ย น้องดูดพลัง สู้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 โอ้โดนทุบ โอเค จับเลยแล้วกัน มาครับ เอ้ย น่ารักจัง น้องสองตัว อุ้ย ดีไซน์ออกมาน่ารักมากครับ ผมชอบมากเลย มา ขอละ ขอละ โอเค เวล4เวล5เลยป่ะโอ้โหยังไม่5อู้ได้น้องมาน้องเป็นธาตุหญ้า nickname แน่นอนครับมาช่วยกันตั้ง nickname ให้น้องๆกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวจะลองทำแบบเมื่อกี้ดู อันนี้ลองดูนะ น่าจะช่วยได้ น้องตัวนี้อุ้ยเชื่อน้องเวล7แน่เสร็จแล้วผมก็จะสลับน้องออก อุ้ยแต่ไม่เป็นไรเราเลี้ยงตัวเวล5ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะพ่นไฟใส่น้อง แล้วน้องตัวนั้นก็จะได้เวลไปด้วยถูกไหม จะแชร์เวลกันเฮ้ยกดผิด แล้วก็พ่นเอ้ยกดผิด พ่นไฟใส่น้องครับ ปังน้องแตกครับ นี่น้องจะได้เวลด้วยปะ นี่ไงน้องได้เวลด้วยโอ้โห โอเควิธีเลี้ยงน้องเอาน้องมาสลับ แล้วผมจะเข้าไปได้อย่างไรมีคนอยู่ในนั้นด้วย ชึบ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  หุ้ยโดนท้าสู้แน่นอน เฮ้ยแล้วเราเอาพาคูน่ามา โอเคเดี๋ยวเราสลับน้องออกครับ นี่น่าจะเป็นพวกแบบพวกน้องแมลงอุ้ยเวล8เลย แล้วเราก็สลับออกแล้วก็เอานี่ครับ ว่าเป็นธาตุบินนะน่าจะได้เปรียบแมลง โอเครถรันเนอร์ อุ้ยไฟช็อตอุ้ยเป็นธาตุมันน้องเป็น สายฟ้านี่หว่าเชื่อลืมเลยเราแพ้ธาตุเรียบร้อย เราแพ้ทางเราแพ้ทางเราแพ้ทางสายฟ้าไอเวน โอ้โหหยาบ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  ต้องดุกดุยแล้วครับดุกดุยใช่ท่า หุ้ย หุ้ยน้องไม่ได้เป็นแมลงเหรองั้นพ่นไฟใส่ ง่ายกว่าเยอะ เรียบร้อย ปาคูน่าก็ได้เวล7ไปด้วยครับ แต่ว่าน้องดุกดุยเราจะเวลช้า โอเค เก็บเผื่อได้ potion Crop Master Plan นะนี่ไงเราเจอแล้วครับ เราเจอแล้วเจอแล้ว แค่นี้ใช่ไหมแล้วนี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยโปเกมอนใหม่วู้ ต้องเป็นร่าง2ของไอ้ตัวนั้นแน่เลย โอเคครับเราเริ่มด้วย Disarming Voice โอ้ย Stockpile น้องกินเข้าไปแล้ว โอ้โหไม่เข้าเลย ต้องเอาโอ้โหชิบหายแล้วสู้ไหวไหมเนี่ย แต่น้องน่าจะเป็นแมลงนะ ยังไงธาตุไฟเราน่าจะได้ผลครับ โอ้ยกดผิดกดผิดอยู่เรื่อย ธาตุไฟ โดนลด speed ตายปะอุ้ยน้องไม่ตายธาตุจิก จิกโอ้เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเราจับมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมเราไม่จับมันวะ ทุเรศละ อ๋อเหมือนจะเป็นตัวเนื้อเรื่องนะไม่น่าจะจับได้นะครับตัวนี้ โอเค โอเคครับหลังจากน้องวิ่งหนีออกมานะ ก็มาไล่ตามหาน้องดูน้องไปไหนแล้วมันอยู่ดีปะเนี่ย ไม่มี ตรงนี้ปะเนี่ย มันไม่มีนะครับน่าจะอยู่ในบ้านนี้แหละ โอเค เฮ้ยเหมือนมีเศษอาหาร ประตูปิดอยู่ครับไม่สามารถไปได้อ่ะ แต่เหมือนเราจะรู้แล้วว่ามีตัวอะไรมากินของในทุ่งหญ้า ต้องไปบอก คนลุงคนนั้นก่อน นี่ไงครับ โอเคแล้วก็น่าจะไปละ นี่ไง โอ้ดูสิมันมีเศษอาหารด้วย ชิคัตต้านะครับ โอ้ ก็บอกว่าเหมือนก็เหมือนจะเห็นรูแบบนี้เหมือนกันโอ้แต่มึงไม่เห็นเลยมึงใหญ่ขนาดนี้ โอเคก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยต้องไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ชิคัตต้า แกนี่เองที่ขโมยวัชพืชไป แล้วก็เอามาตรงนี้เหรอว่ามาเอามาเลี้ยงลูกเหรอ โอ้เอามาเลี้ยงตัวมินิเมโลเนี่ยเหรอทำไมล่ะแล้วฝูงแกไปไหนแบบบ้านแกอยู่ไหนน้องเศร้านะครับ โอ้นี่เอาอาหารออกมาเองหมดเลยเหรอเนี่ย รู้แล้ว ก็คือโอ้นี่ครับก็เลยเขาก็เลยให้น้องมาช่วยเก็บ ผลผลิตแลกกับการที่จะให้ข้าวน้องกินนะครับนี่ไงจะได้มีอาหารกินโดยที่ไม่ต้องขโมยไงเป็นไงล่ะดีไหม น้อง happy ครับไอตัวนี้ก็ happy ด้วยขอบคุณมากนะ DEMMEE ตอนนี้เราก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ผลผลิตอีกแล้ว โอเค แล้วก็มีได้2ตัวนี้มาเพิ่มด้วยครับ ได้เลปป้าเบอร์รี่มา ได้อะไรมาครับ อ๋อ ทำให้ท่าโจมตีบวก10นะ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยครับเราก็ได้ plant ของตัวคอปมาสเตอร์มาด้วย แต่เสียดายนะเราอดจับแต่ก็คงจับไม่ได้อยู่แล้วแหละมันก็น่าจะเป็นโปเกมอนในเรื่องนะครับทุกคน โอเคทีนี้เราก็น่าจะกลับไปหาศาสตราจารย์ได้แล้วไอคนเมื่อกี้เหมือนจะเป็นโอ้เหมือนจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือสักอย่าง โอเคอุ้ยเจออาโบ อาโบไม่เอาไม่เอาไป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  อ่ะ เรียบร้อยครับได้มาแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยทำให้แต่ขอบคุณที่เสียมารยาทแต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเค อ้าวแล้วมึงก็เอา plant ไปทำเอง <laughs> แล้วบอกว่าฉันจะรวยแล้วด้วยนะโอเคสลับน้องขึ้นมาโอเคน่าจะถึงเมืองที่เราต้องมาแล้ว อู้สวยงามมาก นะครับก็เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่าจะมาตียิมกันนะครับแล้วก็มาฟาร์มน้องๆด้วยนะครับ น้องๆมาฮิว ทั้งหมด5ตัวอย่าลืมนะครับว่า มาตั้งชื่อน้องๆกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็ เราจะไปตียิมกันแล้วโอเคครับสวัสดีก็สวัสดีครับ